สิบ มกรา ทั่วโลกา สาธุการ บันทึก เป็นตำนานวัน หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้รับ การเชิดชู โลกรับรู้จากยูเนสโก ความดีมีอาโค อา นุโมทนาบุญ ร้อยห้าสิบสี่ปี คราวครั้งนี้ ตอบแทนคุณ ที่ท่าน ได้การุณคำ จนเจือเอื้ออาทร สอนสั่ง มนุษย์สา ให้ศรัทธา ในบวร ยึดไว้ ให้เป็นพรก่อน ที่จะ ลาโลกไป ทานศีลภาวนา รีบนำพา มาใส่ใจ หลวงปู่มั่นท่านสั่งไว้ครั้ง สุดท้ายก่อนลาสังขาร พวกเรา สาธุชน ไทยทุกคน ขอสืบสาน ทุกรอบปีชาตการรวม ขับขานสารพัน กึกกองเกริกเกรียงไกรสนั่นหวั่นไหวนรกสวรรค์ มนุษย์รู้ทั่วกันวัน หลวงปู่มั่นภูริทัตโต